อยู่อยู่
อยู่ใช่ไหม
อยู่จ้ะ
เข้าเลย
เจ๊เข้า หน้าหลัง
อืม
โดนัท แทงข้างกันเองเอ้ยแทงข้างเต็มวอล์ก
อ๋อ
ไอ้เฮียเสมอสมองไปแล้วกันเต็มโล่ โล่ หน้าหลังหน้า แปดนะทุกคน
ผ่านผ่าน
เริ่มท่าแรก หน้าหลัง โดนัท แทงข้างกันเอง
ผ่านผ่าน
หน้าหลังหน้า แปด วอล์ก เต็มตัน ตัน
ครับโล่
เริ่มท่าแรก หน้าหลังครับ โดนัท แทงข้างกันเอง
ไม่โดนเข้มเข้มปล่อยปล่อยปล่อยยาวไปเลยเข้มปล่อยยาวไปแล้วก็เอา
หน้าหลังหน้า
ไปถึงขอบเอาไปปล่อยไปถึงขอบ เอามา
แปด
โดนพอดีนะ
วอล์ก
สวย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เต็มตัน
ไม่
ตัน
กำลังให้มันโดนโดนบอกนะ
โล่ เริ่มท่าแรก
ถ้าจะโอกเตะไม่โดนบอล
เข้มส่งไปเข้มส่งไป
สวย โดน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 
ได้แค่นั้นเอาแค่นั้น ตามสภาพ
หนึ่ง ฮีโร่ครับ
ระวังกระเด็น
อับบับรับบับ
โอเคครับ
จำน็อกนะ น็อก
หนึ่ง
วอล์ก
ฮีโร่
ฮีโร่
ระวังกระเด็น
กระเด็นกระเด็นกระเด็น
รับบับรับบับ
โอเคครับ
น็อกนะ
หนึ่ง
โล่
โล่หมด
มาต่อบัฟเลยเถอะ เข้าครับ
ตีโลก
ตีลูกตีลูก
ระวังกระเด็น
หน้าหลัง โดนัท แทงข้างกันเอง
ทำผ่าน
หน้าหลังหน้า
โอ้โห สวย
ไม่ทัน
รับมาร์ค วอล์ก เตรียมตัน ตัน
งัด โลก
เริ่มท่าแรก
โอ้มันระเบิด
หน้าหลัง ระวังหน้าหน้าหลัง
ชบมาชบมาชบกดหัวได้
กดอยู่
ทันอยู่แหละ
แทงข้างกันเอง
นั่นผ่าน
หน้าหลังหน้า
บล็อกมาไวๆนะไวหน่อย
เตรียมรับมาร์ครับมาร์ค
ไม่ต้อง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 ได้อยู่ <laughs> ไม่ทันละ
วอล์ก
โดนลูกบอลแตกข้างบนแตกกันนะ
ตัน ตัน
นี่บล็อกทำไมเฮ้ย
โล่
ไอ้ห้อยมึงทำอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรหลบมาลูกนึง เข้มอย่าพึ่งนะเข้ม
เปิดตรงข้างบนเอามาขึ้น
ปล่อยเลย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 อย่าบล็อกอย่าบล็อก
ปล่อยปล่อยเลย
รับมาร์ค
อยู่หลังแท้งอย่าอยู่หลังแท้งอย่าอยู่หลังแท้ง
หนึ่ง
เออมึงยืนไหน
ใส่
แทงแทงปล่อยสี่
ก็ยืนไปเถอะ
สงสัยไอ้ห้อยแม่งเมาน้ำท่อม
ท่านมันโดนคนก็เขาหลบเนี่ยเนี่ยถ้าโง่จะโดนต่อก็ตามนั้นแหละ
รับบัฟรับบัฟ
รับอยู่ครับ
เตรียมน็อก
ดึง
หัวข้อ
วอล์ก
ตีลูก
โลก ระวังกระเด็นทางอาย
รับมาร์ค
ที่มีดันเข้าไปได้ก็ดันเข้าเลยไว้ได้เลยนะ เห็บจะได้อยู่ข้างล่างก็ตีลูกไปเลย
เตรียมน็อก
ได้เลยเหรอ
น้องครับ
ดึง ดัน
โล
โล่
มาเลยดันมาเลยดันเข้ามาเลยดันเข้ามาเลย ตีลูกครับ
ตีลูก
บอสยี่สิบเอ็ด
เอ้า
เอ้าทำไมคน
อย่าตีบอส
โอ้
ก็ไปแล้ว
อย่าเพิ่ง
โหชิบหายละ
กูยิบบ่อแสงแล้วนะ
เอาชุบก่อนไหม
ชุบอยู่ชุบอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้เข้า
ยุบ
อย่าเพิ่งเข้า
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนอย่าเพิ่ง
ลูปนะ
เข้า
เข้านะอย่าเพิ่งเข้านะปล่อยก่อนนะ
อย่าเพิ่งเข้าลูปนะ
ให้แทงตีคนเดียว
เฮ้ยแล้วเห็นจะแตกตอนไหนวะ
โดนอ่ะ งานหลัง
เตะที่เหลือก็
โดนัท
โดนัทโดนัทโดนัท
เตะเหมือนเดิม
แทงข้างกันเอง
อ่ะเข้าเลย
เข้าได้เลยเหรอเข้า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 
เข้าได้เลยเออ
กันเองกันเองเอา
พอลูกปั๊บเบิร์นพร
โดนเลือดครับโดนเลือดครับ
เตรียมรับมาร์ค
เตรียมน็อก
น็อกนะ
น็อกครับดึง
วอล์ก
วอล์กก่อน
ตีลูก
ลูก
ระวังกระเด็น
แอบรับ กลางหนีไปฮะ
ไปเลยไปกิ้งก้าปล่อยเขา
ดึง
ต่อไปโลก
ตีลูก
ลูกลูก
เน้นลูกก่อนเน้นลูกก่อนทุกคน
เอ้า
เอ้า ไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แจกบัฟครับแจกบัฟแจกบัฟ
เล่นไปเล่นไปไปตายเดี๋ยวชุบเอง
จำน็อกนะ น็อก
ดึง
เตรียมวอล์ก วอล์กครับ
ลูก
ตีลูกครับ ประเด็นเอา
รับมาร์คครับ อันนี้รอบสี่แล้วนะ
ดึง
โล่โล่
โล่
ตีลูกนะ
ตีลูกครับ
ตีไวๆนะ
อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่
แจกบัฟ
วอล์กคันที่ห้า
ต่อไปโดดห้า
เข้ามาตรงกลาง เนาะ
ดึง
วอล์ก
วอล์กครับ
ตีลูกครับ
ลูกลูก
ดัน
มาไกลด้วยเนี่ย
มาไกลหน่อยครับผมต้องรับ
มาไกลมาไกลเข้าวงแสง เข้าวงแสงให้หมด
มาไกลมาไกล
ดึงแผนที่หน่อย
เอาเดี๋ยวดึงให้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 ดึง
มาขอบดึง
น็อกน็อก
ไป
ตีลูกครับ
ลูก
ตีลูกครับ
น็อกไม่ได้ก็เอามาตาไปเนาะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยอันนี้รอบสุดท้ายแล้วปล่อยเลยแล้วมาล้างบัฟเลี้ยงบัฟ
สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ยังรับอรุณไปนะ
เลี้ยงบาไว้เลี้ยงบาไว้ระวัง
เตรียมเข้าลูกต่อนะ
ป้าวางวางเทปหกวางเทปหกหก
เตรียมมาร์คทำหน้าที่ต่อลุย
แจกบัฟแจกบัฟโดดโดด
หก หกหกเทปหก
เตรียมขัดนะขัดเขียวนะ
วอล์กก่อน
ตีลูก
ตีลูกครับ แจกบัฟ
สองหกเหมือนเดิมป่ะเดิม
น็อกนะ
อย่าผ่านกลางครับ
เย้
เย้ในสุด
ยินดีด้วยนะคะทุกคนที่ผ่านครั้งแรก
มาตามมังกรขวา
เดี๋ยว
ไม่มีตังค์อ่ะ
ป้ายเอาหัวมา
มีให้ยืมมีให้ยืมมีขายทีมีขายที
ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันคนละป้ายกับไอ้ตัวบอสหนึ่งนะคะ
อะไรนะถอยถอยถอยเอาป้าจบ
ต้อง
มันคนป้า
ต้องใช้เนี่ย
เ
เฮ้ยมึงต้องให้คนเน็ตกากเปิดของมันจะดีเชื่อกู
อันนี้เหรอได้เกตส้มอุ้ยคนที่สิบสองใครวะว้ายมีกระแส
ผู้ชายเอาผู้ชายเปิดให้ผู้ชายเปิด
จุ่มทีนึงก่อนเลยเอาเป็นเลิกเป็นใจแล้ว
หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนขอหอมแก้มก่อนเป็นดูดี
ยาเสนียดติดเข้ม
อะไรใช่นี่ป้าป้าลำระบำพอแล้วเนี่ย
ให้ให้พี่
จกกล่องหน่อยจกกล่องทีนึงป้าอย่าจกนะ
ยังไม่ได้เปิดกูเต้นอยู่
พวกเสนียดที่ชอบจับกันเลยเอ้าเฮียกูเปิดกล่องทำไมวะ
จบแล้วจบแล้ว
ไม่เฮ้ยเก็บกล่องไว้นะถ้าใครจะทำผลึกอ่ะไอ้เฮียกูลืมกล่องจบดันน่ะ
อ๋อผลึกขั้นใหม่นั่นเหรอ
เอออีมอสบอกผลึกมาอีกแล้วบอกโอ้โหอีมอสเออ
กล่องอะไรเก็บกล่องอะไรเนี่ยกล่องอะไร
ไอ้จกอ่ะแม่นมาก
เขียวฮะกล่องเพชรเขียว
ก็กูไงเออ
ไม่ใช่มิกาสะหรอก
อ๋อเพชรเม็ดเขียวเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะฟอสมาหมดเลยเหรอเฮ้ย
เดี๋ยวมึงดูดีๆมึงใจ
โอ้ยย่อยทิ้งย่อยทิ้งฟอสมาร์เบอร์แปดอะไร
เอ้ยเบอร์เจ็ดเบอร์แปดฟอสมาร์ว่ะ
โอ้ย่อยทิ้ง
ย่อยทิ้งครับย่อยทิ้ง
อันนี้ก็ย่อยใช่ไหมอันนี้ก็ย่อยนะ
เฮ้ย
โอ้โอ้ไม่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 ย่อยก็ไม่ย่อย
หกเจ็ดแปดออกสวยนะเนี่ย
เอ้ยกูห้าร้อยเลยกูให้เบอร์หก
ไอ้ที่ขึ้นอาวุธอันนี้นะ
บีดีบีดีเบสมาร์
เบสมาร์เบสแดนไฟเตอร์วอร์เดน
เฮียโบขึ้นไปแล้วเฮ้ยแต่ว่ามันเอาไปแลกไอ้นี่ได้อะไรนะ
กูเอาห้าร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูก็บิดได้เพราะว่ามึงก็ขึ้นแล้วเหมือนกันอาวุธ
เอาไปแลกได้ใช่ไหมหรือว่าจะ
หรือ
ไอดีมิคาสะ
ไปสักทีหนึ่ง
ต้องถามเจ๊กอะไอดีมิคาสะให้บิดไหม
เออ
เจ๊กว่าไง
ปิดต้นเจ๊ก
สตรีมอะไรสตรีมเนี่ยสตรีมไม่ดูด้วย
บิดได้ราคาเท่าไหร่ใส่
เปล่าเจ้าของไอดีไม่ใช่พี่ลี่เจ้าของไอดีคือต้องเป็นเจ๊กไง
เจ๊กใส่เจ๊กใส่ราคาไปเจ๊กใส่ราคาไปเลย
เรียกน้องสิครับ
ถามก่อนในตู้มีกี่บาท
สามพัน
สะดุ้งทุกครั้งที่อายเรียกพี่ลี่โอ้
เขาไม่มึงเขาถ้าเกิดเขาจะเรียกมึงกับป้าเขาจะเรียกว่า
ไม่ปกติเกมอื่นบางคนเขาก็เรียกกูพี่ไงเออกูก็สะดุ้ง
เขาเรียกพี่อย่างนี้ขนาดในยูทูบเบอร์แฟนแฟนเพจยูทูบเบอร์มันยังเรียกมึงป้าเลยสัน
โอ้เรียกป้าก็มาจากเกมนี่แหละ
เจ๊กบิดให้มีค่ะคามิคาคาเซียสามพัน
พัน
หรือใครจะสู้ก็บิด
ไม่ไม่ให้มันไปทำอาวุธ
สู้ไหมเธอ
มันไม่มีใช่ไหมล่ะ
คงคงเหล็กอ่ะ
เฮ้ยใครยังไม่ขึ้นอาวุธ
เบดแดนอ่ะพี่โบขึ้นแล้ว
อาวุธทำให้แรงจริง
ไม่ไม่มันแรงเพราะลูกแก้ว
แรงตรงไหนวะแรงเพราะลูกแก้วนู่น
ก็ใช่ไงใส่ลูกแก้วสองลูก
ก็จะบิดให้ตัวนี้ก็ได้
แต่ถ้าไม่มีลูกแก้วก็เฉยๆ
มันก็ดีกว่าใส่ลูก
ตัวนี้เป็นแค่ตัวตัวแบบมาช่วยเฉยๆไงถ้าเกิดอนาคตมีตัวหลักก็
เอากูให้แล้วนะกูโยนแล้วเนอะ
เดี๋ยวเพิ่งเอาไหม
ใครจะเอา
ให้ให้ตัวนั้นไปเนาะ
ใช่ไอ้ที่เจ๊กบิดอะสามพันอะคือให้ดาบหรือว่าให้ตัวเอง
ให้ดาบสิก็ของทำดาบอ่ะ
อ๋อนี่
เอองั้นให้
โค้ง
ให้ดาบไป
เบดมาร์เบดแดนโซไฟวอร์เดน
ดูเอิญเบด
มันมีตังปะ
มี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 ถามแล้วในตัวมีไหม
เฮ้ยไรยังวะไรยังเดี๋ยวโต
ไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้ว
เดี๋ยวกูเตรียมเงินก่อน
ตามมังกรตกไหม
ชื่อ เดี๋ยวนะ ไอ้บูมเปลี่ยนเป็นพี่ลี่ฮะน้องลี่
เออ มีคนชื่อลี่สองคนที่มันลำบากจริงๆในที่สุดกูก็เป็นไทยแล้ว โอ้ได้แล้วนะครับก็ผ่านแล้วกับเลด
เก็บตังค์กับโรลี่
เดี๋ยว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 
อ๋อชื่อลี่เหมือนกันเก็บตังค์กับโรลี่
เอ่อเดี๋ยวเนาะกล่องตา อุ้ยตกถือว่าดวงดีมากเลยนะ
สู้
โอ้ยไม่ใจแมวไม่ยอมมา
เบ็ดนะโซฟา วอร์เดน
เบ็ดมาร์เบ็ดแดนโซไฟเตอร์วอร์เดนดูอันเบด ปาลุย
ไปแล้วทีกู
อะไรมึงยังไม่ได้อีกเหรออีโบเราไม่มี
เดี๋ยวจบกัน
ในที่สุดก็เคลียร์แล้ว
เป็นอันเก่าอยู่เลยเพื่อน
ดันเลทสิบสองคนหลังจากนี้มันก็ไม่มีดันเลทสิบสองคนแล้วใช่ไหม
เออให้กูเฮ้ย
เป็นไทยสักที
คนอื่นก็ต้องบิดแข่งกันนะโบ
ให้กูเดี๋ยวกูบิดลูกแก้วแล้วเขาอีกนะถ้ามึงไม่ให้กูเนี่ย
เน็ตป้าก็มีปัญหา
กูคิดว่ากูแข่งไม่ได้อะกูไม่แข่งกับตัวเองไอ้สัตว์
ก็ผ่านแล้วเรียบร้อย
ให้กูก่อน
พี่โบค่ะน้องไม่ค่อยมีตังค์เลยค่ะพี่โบบิดเยอะๆหน่อย
ต่อไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
สองหมื่นหนึ่งเหรออ่ะสองหมื่นก็สองหมื่นไม่มีใคร